สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะพามาทำหม้อข้าวกันนะคะ หม้อข้าวของเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะมีหน้าตาแบบนี้ มีสีเงินสีทองใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหม้อแกง เดี๋ยวหม้อแกงไว้คลิปถัดไปเนาะ เดี๋ยวพี่กุ้งทำให้ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาทำหม้อข้าวกันก่อน สำหรับหม้อข้าวของเราอุปกรณ์ในวันนี้จะใช้ริบบิ้นหกมิลยาว ยี่สิบ นิ้ว หก เส้นนะคะ แต่วันนี้เราจะพับกลับด้าน เอาด้านกากเพชรไว้ข้างในนะคะ เอาด้านเรียบไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นห่วงไข่ปลาขนาด สิบ มิลใช้สองอันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำหูหม้อกันเนาะ แล้วก็จะเป็นสังวาลตัวนี้ หนึ่งอัน ดอกพิกุล หนึ่งอันนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกปัด ลูกปัดมะยมนะคะ จะเป็นลายๆเนาะ ขนาด แปด มิล ตัวนี้จะเป็นงอบแหลม งอบตกแต่ง อันนี้จะเป็นขนาด แปด มิล เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาสานตัวหม้อข้าวกันนะคะ สำหรับตัวหม้อข้าว พอเราพับครึ่งอย่างนี้แล้ว เอาด้านในไว้ข้างนอกนะคะ ให้หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ตัวนี้จุดเริ่มต้นน่ะ เหมือนโดนัทเลยค่ะ ทำแบบเดียวกับโดนัทเลยนะคะ อ่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองครอบทับเส้นที่หนึ่ง แบบนี้ ตัวนี้พี่กุ้งรู้สึกว่ามันจะจับยากกว่าเวลากากเพชรอยู่ข้างนอก อ่ะ ค่อยๆทำกันไปดีกว่าเนาะ อ่ะ เส้นที่สามครอบทับเส้นที่สอง แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ครอบทับเส้นที่สาม หรือพี่กุ้งยังไม่ชินก็ไม่รู้เนาะ ปกติเราพับแบบกากเพชรอยู่ข้างนอก พอ พอเป็นอย่างนี้รู้สึกมันลื่นมือ เส้นที่ห้าครอบทับเส้นที่สี่นะคะ จะเป็นครอบทับบนขวาเนาะ เนี่ยพี่กุ้งจะจับลำบากนิดนึง อ่ะ เส้นสุดท้ายทำเหมือนโดนัทเลยค่ะ เส้นสุดท้ายเส้นที่หกนะคะ ให้สอดเข้ามาในช่องนี้ เส้นที่หนึ่ง สอดเข้ามาอย่างนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ พอสอดเข้ามาแล้ว ขออภัยในความเลื่อนอยู่เรื่อย อ้าออกแล้วหยิบเส้นที่ห้าเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดระเบียบขึ้นฐานหก จัดระเบียบน้องนิดนึง ให้กลายเป็นฐานหกแบบนี้ เดี๋ยวเราทำช้าๆ ค่อยๆไปกันนะคะ อ่ะ พอได้แบบนี้แล้วให้เพื่อนๆหยิบมาหนึ่งเส้นเส้นไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็พาด พาดข้ามแบบนี้นะคะ ให้ขอบของริบบิ้น ขอบของริบบิ้นอยู่ตรงขอบของเส้นข้างล่างอะเนาะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรงขอบนี้ตรงกลางจะต้องโบนะคะ แล้วก็เส้นถัดไปให้เพื่อนๆพาดแบบนี้วนขวาไปทั้งหมดห้าเส้นนะคะ นี่เราสองแล้วดูหยิบไม่ค่อยจะติด สาม สี่ พาดวนขวาไปห้าเส้น นะคะ อ่ะห้าเส้นสุดท้ายเดี๋ยวเรามาสอดเก็บริบบิ้นกัน นะคะ เส้นสุดท้ายให้สอดเก็บเข้ามาในช่องนี้นะ อ่ะ แล้วก็ดึง ชึบ ทีนี้กากเพชรทุกเส้นจะหงายขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือถูกต้องแล้วก็มือกดๆเนาะ เสร็จปุ๊บหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองพาดทับ เส้นที่สามพาดทับ เส้นที่สี่ พาดทับ เส้นที่ห้าพาดทับ ให้เพื่อนๆพาดทับกันห้าเส้นนะคะ แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลงทำแบบนี้วนไปให้หมดเลย นะคะ ปล่อยเส้นล่างลง แล้วเราก็หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง อ่า หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง วนไปให้หมดเลยค่ะ อ่า พอหมดแล้วจะได้แบบนี้ น้องจะมีห้าเส้น ให้เราปล่อยเส้นล่างลง ปล่อยเส้นล่างลงไป แล้วให้เพื่อนๆหันมาดูด้านนี้นะคะ จะมีช่องว่างอยู่ เดี๋ยวพี่กุ้งจับอันนี้ไว้ก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีช่องว่างอยู่สี่ช่อง นะคะ สี่ช่องนี้จะเป็นที่อยู่ของริบบิ้นสี่เส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสอดเก็บกัน เริ่มจากเส้นแรกก่อน ก็ให้สอดเข้าไปในช่องแรก กุ้งพยายามจะให้เห็นด้านหลังจัง อ่ะ อย่างนี้นะ เส้นที่สอง ก็เข้าช่องที่สอง เวลาเพื่อนๆทำลองดูนะ ให้ ให้ ให้เรียงเส้นตามที่พี่กุ้งพูดเนาะ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เส้นที่สาม ก็เข้าช่องที่สาม กุ้งก็แหย่ไป เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ เข้าช่องที่สี่แบบนี้ ตรงนี้จะหลุดง่าย ดึงเลยค่ะ ดึงเขาไปเลย เขาจะบิดก็ช่างเขา เดี๋ยวเราค่อยมาบิดกลับ อ่า ดึงให้เขาแน่นๆนะ เห็นไหม คอยจะเลื่อนออก ถ้ากากเพชรอยู่แบบปกติอ่ะ พี่กุ้งรู้สึกว่ามันจะไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้น อ่า พอได้อย่างนี้ปุ๊บ จับด้านข้าง แล้วก็ดึง อืม คอยจะหลุดอีกแล้ว ไปไหนแล้ว อ่า ให้เอานิ้วชี้แหย่ ให้เพื่อนๆเอานิ้วชี้แหย่เข้าไปแบบนี้เนาะ จะได้ประคองง่ายขึ้นนะคะ แล้วทำออกมาแล้วน้องจะได้กลมด้วย เพราะมีเพื่อนๆบางคนบอกทำแล้วไม่กลม พี่กุ้งเลยแนะนำให้เอานิ้วแหย่ พี่กุ้งว่า พี่กุ้งว่า มันช่วยได้ พอเราดึงปุ๊บให้ตัวริบบิ้นโดนนิ้วเราแล้วก็โอเคค่ะ อ่า เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ เนี่ยดึงไปข้างหน้าอย่างเงี้ยดึงคู่ก็ได้ค่ะ ชึบ กุ้งก็ทำแบบนี้เหมือนจะลำบากกว่าแบบกากเพชรอยู่แบบปกติ <laughs> หรือเราไม่ชินมือก็ไม่รู้เนาะมันลื่นมือ อ่า เรียบร้อย พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พาดใต้ อ่า แล้วเราก็หยิบเส้นถัดไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำแบบนี้ให้หมดเลยค่ะ หยิบเส้นถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดใต้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆก็โผล่ในช่องถัดไปได้เลยค่ะ พาดใต้อะแล้วเราก็โผล่ โผล่ช่องถัดไปได้เลย ทำอย่างเงี้ยไปให้หมดเลยนะคะ อ่ะ ชึบ ทีนี้พอหมดแล้วน้องจะเหลือสี่เส้น นี่นะคะ ตรงนี้จะมีช่องอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องนี้เดี๋ยวเราจะสอดริบบิ้นเก็บกัน นะคะ ให้เริ่มจากเส้นนี้ก่อน เส้นแรก อย่างนี้เนาะ อ่ะ ให้สอดเข้ามาในช่องแรก แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง ก็สอดตั้งแต่ช่องแรกแต่มาโผล่ช่องสอง แบบนี้ นะคะ เส้นที่สาม เข้าโผล่เข้ามาตั้งแต่ช่องแรกเลย แต่โผล่ช่องสาม อ่า เส้นสุดท้าย เส้นที่สี่ เข้าตั้งแต่ช่องแรก เดี๋ยวพี่กุ้งพยายามหัน อ่า เข้าตั้งแต่ช่องแรก นี่นะ ทับกันไปเลย แล้วมาโผล่ ช่องที่สี่ แบบนี้นะคะ อันนิ้วแหย่เหมือนเดิม ดึง น่าจะเพราะเขาลื่น คอยจะหลุดง่าย คอยจะเลื่อนขึ้นมาง่ายค่ะ อ่า เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ พอดึงให้กระชับแบบนี้แล้วนะคะ อ่า หงายขึ้น เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาสอดเก็บริบบิ้นกันนะคะ แนวเขา แนวนี้เราไม่นับ เราจะนับข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ จะไปโผล่เอาช่องที่สี่นะคะ แต่ถ้าเราดันไปเขาก็นั่นละ อันนี้พี่กุ้งนับให้เผื่อเพื่อนๆ ไม่มั่นใจเนาะ อยากนับก็โอเค เนี่ยค่ะ แนวเขาเราไม่นับนะคะ จะไปโผล่ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เพื่อนๆสอดเก็บแบบนี้ให้หมดเลย นะคะ พอสอดเก็บแล้วได้หน้าตาแบบนี้ให้ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บ อ่า เดี๋ยวพี่กุ้งจับแบบนี้ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเรามาทำลายข้างบนกัน นะคะ ลายข้างบนให้เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ หยิบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพับเขาลงไป แบบนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆสอด เข้ามาแค่นี้เอง เอาด้านกากเพชรหงายขึ้น เนี่ยค่ะ แค่นี้เลย อ่ะ เอาใหม่นะ พับ พับลงไปเลย ชึบ อ่ะ แล้วเราก็หยิบมา อย่างนี้ เอาสอดเข้าไป แค่นี้นะคะ ทำแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งเอาอีกสักสองครั้งเนาะ แล้วให้เพื่อนๆทำวนไปให้หมดเลยนะคะ อย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็บิดแล้วก็เอาปลายสอด สอดอะ ข้าง ให้เพื่อนๆสอดตรง เดี๋ยวนะ อ่ะ จับอย่างนี้นะคะ นี่ สอดข้างล่างนี้เลยนะ ไม่ ไม่ ไม่เอาข้างบนนะ เดี๋ยวไม่แน่น ตรงนี้จะไม่แน่น เอาข้างล่าง เอาเส้นล่างเลย อ่ะ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ให้หมดทุกเส้นเลยนะคะ อ่า ทำอย่างนี้ให้หมดทุกเส้นเลย จะเสร็จแล้วสำหรับตัว พอเราสอดเก็บหมดอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดึง ดึง ดึงแค่พอตึงแค่นี้ค่ะ เขาจะได้เท่ากันทุกอัน อ่ะ ให้เพื่อนๆไล่ดึงอย่างเงี้ยให้หมดเลย ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เอา เอาแค่พอเนี่ย พอเขาตึงอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยแล้ว เขาจะได้เท่าๆกันเนาะ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้หันมาด้านนี้ เดี๋ยวเรามาสอดเก็บกันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ แนวเขาเราไม่นับนะคะ แนวเขาเราไม่นับ นี่นะ แนวเขาเราไม่นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะไปโผล่ช่องที่สี่ พอเพื่อนๆสอดไปอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เขาจะไปโผล่ช่องที่สี่ ชึบ กดๆนิดนึง ทำแบบเนี้ย ให้เพื่อนๆสอดเก็บให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดริบบิ้นออกแล้ว เนี่ยค่ะ พอสอดเก็บหมดแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พอสอดเก็บแล้วดึงให้กระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเลย ตัวนี้ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อกรรไกรสำหรับการตัดริบบิ้นตรงนี้เนาะ พี่กุ้งแนะนำให้ใช้กรรไกรปากโค้งนะคะ น้องจะได้เข้า มันจะแนบอะค่ะ อ่า ตัดให้หมดเลยนะคะ พอตัดริบบิ้นออกแล้วเดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตัวสังวาลกัน สำหรับตัวสังวาลเดี๋ยวเราเวลาติดติดดอกพิกุลเนาะ พี่กุ้งจะไม่แนะนำให้เอากาวทาวนเลยค่ะ พี่กุ้งจะแนะนำให้แต้ม เดี๋ยวพี่กุ้งทำให้ดูนะ แต้ม แต้มเป็นจุดๆ ให้ยึดตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้เอากลีบดอกใส่ตรงนี้ กลีบดอกของดอกพิกุลเนาะ ยึดไอตัวกลมๆเนี้ยค่ะ ตัวกลมๆของสังวาลตรงเนี้ยเนาะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเนาะ อันนี้พี่กุ้งแนะนำว่ามันจะไม่เห็นคราบกาวเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่จำง่าย พี่กุ้งก็ทำ เนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกไม่ซีเรียสแล้วสะดวกแบบแต้มกาวไปเลยก็ก็ได้เหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะ เสร็จเนี่ยที่พี่กุ้งทำก็คือ แล้วก็จะเอาตัวก้านเขาแปะไป อย่างนี้ แค่นี้ค่ะ เสร็จปุ๊บก็แต้มกาวตรงกลาง โอ้ยเยอะไป เอาตัว งอบแปดมิล งอบแหลม อ่างอบแหลมดูให้ตรงๆนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ชึบ แล้วก็ตัว ลูกปัดมะยมก็หยอดกาวไปหน่อย ลูกปัดมะยมให้เอาด้านรูไว้ด้านข้างนะคะ ให้จับแล้วด้านรูไว้ด้านข้างเนาะ อ่ะแค่นี้ กดกด ตรงไหม อ่าพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็ให้ทากาวลงไปได้เลยที่ตัว หม้อข้าวของเรา ถ้าเป็นสังวานกลมอะ ทากาวได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกกลีบดอกไม้พี่กุ้งแนะนำให้แต้ม แต้มตามกลีบเนี่ยค่ะ เพราะตัวสังวานกลมเขาจะบังอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้กลีบดอกไม้เหมือน ลูกจันทร์ เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ กลีบดอกไม้แบบนี้เนาะ พี่กุ้งจะแนะนำให้แต้มกาวตามกลีบของดอกแล้วแปะ จะไม่แนะนำให้ ให้ทากาวลงไปที่ตัวริบบิ้นเนาะ จะได้ไม่เห็นคราบกาวนะคะ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บตรงนี้กระดก พี่กุ้งดึงไม่ดี เสร็จปุ๊บ ตัวหูหม้อให้ตัดออกสัก เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตัว อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ห่วงไข่ปลา อันนี้เป็นขนาดสิบมิลนะคะ พี่กุ้งตัดออกประมาณห้า ห้า เนี่ยค่ะ เขาเรียกห้าอะไรนะ ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีครีม เดี๋ยวพี่กุ้งขอเอามาตัดใกล้ๆเนาะ พี่กุ้งมองไม่เห็น อ่ะ ให้เพื่อนๆตัดทิ้งห้าจุดไข่ปลา ห้า ห้าจุดเขาประมาณนี้เนาะ ถ้าเอาตามพี่กุ้งเลยนะ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆทำก็เอาที่เพื่อนๆ สะดวกเลยนะคะ แล้วก็เราก็มาแต้ม พี่กุ้งก็จะเลือกแต้มตาม แนวเดียวกับตรงนี้ อ่ะ เราก็แต้มไป เขาจะค่อมตรงตรง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง เขาจะค่อมตรงนี้พอดี นะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็ติดเอียงๆ อันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งต้องขอเอามาติดเองใกล้ๆ เพราะพี่กุ้งมองผ่านกล้องแบบนี้แล้วมันจะติดไม่สวย อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กุ้งให้ดูตอนท้ายเลยเนาะ อันนี้พี่กุ้งแอบแต้มกาวไปแล้วเมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็นค่ะ อ่าแล้วก็ติดไป เขาจะอยู่ตรงช่วงของช่องริบบิ้นพอดี ในการติด หูหม้อของเรา กดๆให้อยู่ แค่นี้เองค่ะติดเฉียงๆ เท่ากันไหมเนี่ย เสร็จแล้วค่ะหม้อข้าวของเราเดี๋ยวคลิปถัดไปพี่กุ้งพาทำหม้อแกงนะคะ มีหม้อข้าวเราก็ต้องมีหม้อแกงด้วย เสร็จแล้วเสร็จแล้วน่ารักไหม หม้อข้าว เสร็จแล้วค่ะหม้อข้าวของเรา นี่อันนี้คือหม้อแกง หม้อแกงก็จะอ้วนตะปุกขึ้นมาหน่อยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่กุ้งพาทำตัวนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ